โอเคใครที่อยากเล่นมาผมมา เข้าเลขห้องมาเด้อ
Chegou a hora.
โอเคเล่น 4v4 นะคนดูนะ 4v4 นะครับคนดูครับที่รัก คนดูสุดที่รัก 4v4 นะจ๊ะ 4v4 นะจ๊ะคนดู พาเดี๋ยวพี่แตงโมพาขึ้นล้างแดงชิวๆเลย
ส่วนตัวของคุณไปยังโลกของเพลง K-POP
นอน ดึกอีกแล้วเขาจะนอนแล้วครับใจเย็นๆสิครับ มาละคนให้กำลังใจ หายงอนเล่าตอนนั้นพี่งอนนางไง นางมาดูพี่อ่ะ พี่งอนเล่า นางเพิ่งมานะนางแพ้ เข้าห้องมาครับ3381138ชนะแน่นอนครับคนดู ผมบอกเลยว่าชนะแน่นอน <laughs> ต้องชนะแล้วล่ะครับคนดู น่ารักไปหมดเลยปากเส้นคอไม่ยอมเคยยอมไว้ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะพาคนดูมาทัวร์4v4น่ารักกัน โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดไมค์กับน้องๆกันฮัลโหลครับน้องชายฮัลโหลครับได้ยินผมป่ะครับ เข้าไม่ทันเดี๋ยวรอตาหน้านะครับฮัลโหลไม่มีใครเปิดไมค์กับผมเลยว่าเฮ้ยจบละ เปิดไมค์ให้หน่อยครับ เปิดไมค์นะครับคนดูครับคนดูครับดูครับ
โลครับพี่ชาย
ฮัลโหลครับปิด
โล
stream ด้วยนะใครดู stream อยู่อ่ะปิด stream ให้หน่อย เสียง stream มันจะเข้าครับ
ผมเบาก็พอแล้ว ผมอยากมีหน้าเป็นแบงผมจะแบบเป็นตะปืนไปจากอะไรเงี้ย
First blood.
เฮ้ยครับฝั่งพี่สองตัวเลยน้องชาย
พี่ผมบางตายอยู่พี่ เดี๋ยวเขาแหวงกัด
ปาดซ้ายปาดขวาอ๋อใครมายิงพี่เอ้ยตรงนี้เนาะ
เป็นเรื่อง
เฮ้ยปืนรัวน้องชาย พี่ตายแน่เลย โมตายคักๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันเล่นกลเล่น G18 เล่น G18
สอง
ตายยังตายยัง
ลงหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
ลงสอง
อ๋อเอาวะ
ลงสี่
เอาเฮ้ยโหดจังวะ
โอ้บาเรียโอ้กลางบาเรียฉัน อุ้ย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 จะไรต่อย วิ่ง สี่
ยิงหัวไม่โดนเลยวะเฮ้ย เอาวะบาเรียบาเลเซียวะ
เอา
ไอโมไม่ต้องทำอะไรครับชิวเลย
อ้าม อ้าม
ชิวเลยไอโมไม่ต้องทำอะไรครับ เลยจัดเลยจัดเต็มเลยจัดเต็มเลย
พี่โดพี่ชายสองคนเลยครับนี่
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกสอง หมดเต้
สามสี่ จี้ จะตายวอลทำไมแบบพี่
พนามีหนึ่งตัว ปาดสายมาจังหวะนี้ เอาไม่น็อก
อุ้ยน่ารักไอ้ตัว เขาอ่ะ
ปืนมันกลางบาเรีย
เจอดุมล้อม แตก แตกสอง แตกหนึ่ง
โอ้ยกดรัวเลยข้างหลังอ่ะ เฮ้ย
พี่
หมดตี้ครับสวย
มาติด
ทำไมมันกลางบาเรียแล้วมันยิงไม่ได้วะโอ้โห
2-0แล้วตอนเนี้ย
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับชิวเลยคนดูไม่ชิวละมันตึงอ่ะ แรงแรกมันชอบตึงอ่ะมาเอาจริงหน่อยครับน้องชาย เมื่อกี้ก็คือแบบชิวๆอ่ะ
วิ่งใส่อย่างเดียว
ไอโมยัง ไอโมไม่เอายังไม่เอาจริงครับโอเคโทษที โอเคมาตอนนี้ก็คือเอาจริงแล้ว ก็คือเมื่อกี้มันกลางบาเรียอะไรของมันว่ายิงมันไม่เข้าเลยโอ้ ไอโคดูต่างๆ
เฮ้ยฉีกซ้ายฉีกซ้ายไปฝั่งเราสองเลยครับ
เข้า มันเข้าบ้านนั้นแหละเข้าบ้านบ้านฟางไป เยอะอยู่สอง
แซนด์วิช แซนประกบ ไปฝั่งเราสองซองเลยครับโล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 ฝั่งโค้ดด้วย โลโลลอง
ไอโมดันยาละไอโมดันยาละ หนึ่งตัวข้างหน้า ไหนไหนไม่ไหนโมไหวโมไหว3-1อุ้ยโอ้โห
พี่เบอร์สี่ก็แจ้งไว้ฝั่งซ้ายเลยก็ได้บอกแพ้ประกบโอ้โหยิงทั่วเลย นี่ก็ครับพี่ แป๊บนึง
มันกลางบาเรียอยู่แล้วเข้าบาเรียมันก็ยิง
โอ้เจ็บเจ็บหนักผมเจ็บหนักอุ้ย
มันจุกเร็วจังวะเฮ้ย
ผม ล้ม ยิงได้ไหมพี่
หมดขำ
พี่มันดึงกันอยู่พี่ รอ ตัวท้ายพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตัวหนึ่งสุด
อยู่ไหนวะ
สองตรงผมเลยพี่
กี่ตัวของตัวเองอะ
ตรงผมเลย พยายามจะซ้ำผมอยู่ตอนเนี้ย
มันกี่ตัว
ซ้ำคนเดียวสองตัวพี่ จะซ้ำ
นับหมดดิ
มอตตี้ ตอนเนี้ยผมคิว
มาไม่เป็นไร2-2-1 สูสีสูสีถือว่าได้การได้การ ถือว่ามีโมก็ไม่มันก็ทีมก็ชนะแล้วอ่ะ ชิวอ่ะ ว้าวแรงแดง แรงแดงมาจ้า มันมีตัวโคไปจะวะ
ดัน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 ชาร์จชาร์จชาร์จ แบตจะหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองหนึ่งลองหนึ่ง
มันอยู่ข้างบนนู่นน่ะเอาอะไรดีอะ
จุบตีด่วน
ชุบหน่อยได้ไหมชุบได้ไหม ชุบได้ชุบก่อนนะ มันดาวสักตัวยังมันดาวสักตัวยังมันตายสักตัวยัง
เริ่มสอง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
150
มันดาวยังตัวนั้นน่ะ
เราพี่
โอเคโอเค
ที่สาม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างบนหน่อยข้างบนสุดเลย ไอ้สูงสูงหน่อย
บนเคนเลยพี่
ใช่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 
มองไปบนเคนทำไมผมไม่เห็นเลย
มี แล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไปไม่เห็นมีเลยพี่
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ออกไประเบิดก่อน
เนี่ย
หมดยัง ได้ไหมได้ปะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ตั้งผม
สวย
ห้าม
สวยได้อยู่นะ <sighs> ไอ้โมไม่เคยจะทำอะไรเลย3-1แล้วเหรอชิวเกิน มันชิวไปป่ะน้อง
เปิดหา
ชิวๆเลย
คนดูนะพี่
เอายิงเลยวิ่งใส่อย่างเดียวนะ ห้ามถอยนะไม่มีการถอย ทีมเราจะไม่มีการถอยเกิดขึ้น นั่นแหละ
เราจะตั้งหลักใช่ไหมพี่
ไม่มีตั้งหลักครับหลักเราไม่มีครับหลักเสียละเอาอย่างเดียวเข้าอย่างเดียว มัวได้มัวมัวได้มัวเอาได้เอา
อุ้ย พี่เขาจะไม่ได้ยิน
เย้เย้เลยซิมาเลเมชั่นแมน โอ้มันโดดห่อสูง เออมันอยู่สูงๆเลยว่ะโอ้โหยิงไม่โดน
พี่พี่พี่ เรียก
มันเจ็บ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 แล้วมันเจ็บแล้ว โดนไปเม็ดนึงอ่ะมันโดนไปเม็ดนึงอ่ะ
ปุ๊บ เบียร์เป็นไงล่ะแตกหนึ่ง อุ้ยเจอบอลเดียสวนหลังหลังตุยอุ้ยเจอหลัง อ้ามน้องหนึ่งครับบ้านผมน้องหนึ่ง ระเบิด ครับมันจะซ้ำผมแล้วเนี่ยลุง
เออครับ กำลังไปช่วยครับ
เบ้ง คิวอยู่ เดี๋ยวตายเนี่ย
อ้าวเนาะ
ผมดึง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 นะครับโหล ดึงได้
คือ เฮ้ยสวย
ร้านแล้ว
เชฟ
ไม่ได้แบบ
ชิวๆแล้วกันคนดู อ่า
โอ้ย
เออชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะแบบ แรงแดงชิวๆอ่ะโอ้ เอาขึ้นแรงแดงแล้วเหรอครับน่ะ โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแรงแดงแล้วเหรอ
เนี่ย
โห โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับคนดู อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ในคลิปนี้ไม่มีอะไร